เบ้าหลายใหญ่ห่าง นะครับขั้นเบ้าหลายฝนตกแดนบริล่ำขออนุญาตล่ำสู่พี่น้องฟังสก่อนยกแหลกแหกมานบุเดชัย วงศ์สามารถพร้อมกับคณะทีมงานหมอลองหมอลำสิทธิ์มีพอก่อนมีคู่ขออนุญาตยกออกประมาณสักหนึ่งก่อนสองก่อนหลังจากนั้นจะสิพาพี่น้องสิ่งพี่น้องยาวนะครับขออนุญาตล่ำก่อนประยุกต์พร้อมกับลำผู้ไทยเป็นสองก่อนนะครับหลังจากนั้นพาพี่น้องสิ่งพี่น้องยาวเนาะเอายกออกยาวคู่สก่อนกันแล้วกันครับ วุฒิชัย วงศ์สามารถลูกศิษย์อาจารย์พุ่นสวัสดิ์บุญเกลียงอาจารย์เด่นชัย วงศ์สามารถ ยกเสเก่าเท่าเสหัว นะครับลำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาผู้ยำขมกจกขป้อนและได้วันใหญ่มากบายเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าวัดเจ้าว่ารวมไปถึงคุณปู่ตาผู้ปกปักรักษาหมู่บ้านของเฮาแห่งนี้ยกเสเก่าเท่าเสหัวซอกกันก็แล้วกันครับ โอ้ย น้ำจิตน้ำใจมันนี่เมียเสมา2 บาทมันนี่ผู้ละบาทกับหมอลำผู้ยิ่งผู้ชายขอบคุณไอ้ซ่าที่หลายเด้อครับผม ยอดข้างกับลอยเทือก็ได้100 บาทได้นี่น้องขอบคุณที่หลายเด้อครับผม โอละนอ โอ้ยผู้สนับสนุนก็ได้เนาะ แล้วว่าสาธุสาธุสาธุกุกูชันโทโกนาคมโนกัสสโปโคตโม ละจังมาคุณเอ๋ยคุณภาษีอารยาเมตรโย ล้วนแต่หนอพุทโธจงมาปกมาบังจงมากังมาเลื่อม ยามลาม ร้อง โอ้ยละน้อง นวลนวลเอ๋ย สวยแล้ว เอาโยย้อนป้อนใส่กันป่าพีต่อน้องขอบพระคุณหงทองผู้สนับสนุนเอานิดเดียวเด้ออายเด้อกินหลายไรค่อยสีแข็ง <laughs> ขอบคุณไหนไส้อะไรครับ เอาฟังรับก่อนประยุกต์สักก่อนครับยกแรกแหงหมานป่าพีต่อนองโยยอนป้อนใส่กันครับ แม่นบาเด้อนาง แม่นบาเด้อนางฟังเอาไปลาสนใจสาก่อนจังขออยู่ขอย้อนบนเขาใส่กันตอนนี่นั้นขอกล่าวถึงครูตอนนี้นั้นขอกล่าวถึงครูผู้วสนาผมมาท่าทางบางแมนแฟนแคมหานมางานพวกหนังก่อนสิทำงานอย่างต้องยกรู้ภูเขาเขาเอิ่นว่าคนสิเริ่มต้นเรือเหตุใดไผพลืมผู้สอนบอดีนะเจ้าผมจังเบาอลัมก่อนนี่ก่อนผมจังเบาอลัมก่อนนี่ก่อนป้อนทุกคนประเทศไทยเอาไว้รักษามือนี่นามาแข่งทั้งลำไก่น้ำมาสู้สู่คนหนุนขึ้นคมพุ่มพื้นป่าตาพี่พื้นแผ่นคมพุ่มพื้นป่าตาพี่พื้นแผ่นยื้อแดนโลกกว้างอสองอสันเกาหาสาธุเดอสาธุเดอเสียงผู้ขาคอยเรียนปานลมไม่สมกับเป็นหมอทาทั้งอบังอากองมันสมองคอยใสปานแก้วปานแก้วมีแววไล่เลียนลำบไดยาเป็นอากมเขาใส่แขนตีแล่นตันละแค่นาเป่าลงซ้ำแล่นตันละแขนเป่าลงสับขยับความมีไรมาเนือนดีมีทุ่มมานำกุมปีดาพ่อแม่ยาได้แวะได้เว้นแค่อาขางสู่ยามคุณนางนามเทวโลกทั้งหลาย นางนามเทวโลกทั้งหลายยามขยายบนก่อนซอยมาเฮียงไกลกับคุณไทยธรณีเจ้าแม่กับคุณไทยธรณีเจ้าแม่ให้ล้ำดีแท้ๆขึ้นนี่เลื่อนเขาคุณผู้เฒ่าพวงโลกโลกาไกลมาแนมนำเมื่อลำหรือลองเด้อคุณพ่อเด้อคุณพ่อปุณสวัสดิ์เสียงท้องผู้บนสอนรู้ให้ รู้ให้มาสู้มาสอยแย่สิทธิ์ผู้น้อยเสียปีแกเขาย้ำผมเบาหน้าแปรปันคาถาผมเบาหน้าแปรปันคาถาพันนาคนลำนาเลียนปันกงล่อม่วนเรียนพ่อคุณครูผู้สอนสั่งอย่าได้ผิดพลาดพังอาจำไว้สู่ตอนมาสาธรนารีบด่วนเร็วไว้ สาธรนารีบด่วนเร็วไว้สมองอาศัยปัญญังเมื่อลำหรือรองทำนองนั้นลำก่อนเด็ดขาฉลาดนำสู้บือหาข้อเป็นแปลงลำสอดแจงกับบลอยทางเสียงสอดแจงกับบลอยทางเสียงไงสำเนียงมีบ่หอในแอวไปพร้อมซ้อมเอาไว้สนใจติดต่อซ้อมเอาไว้สนใจติดต่อนี่ละขอไก่จนสั่งแล้วบ่นี้บ่นี้ละสั่งแล้วบ่นี้ ลูกเสลาวุฒิชัย วงศ์สามารถครับสิทธิ์มีพอกรมีคู่จีปูต้องมีบ้านผู้สาต้องหาเหลี่ยมหาลายเสียยังทำยังก็ตามสร้างก่อนที่สิ่งก่อนสียาวเป็นหมอลองหมอลำ ลำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ของหมอลำวุฒิชัย วงศ์สามารถได้แก่อาจารย์พูนสวัสดิ์บุญเกลี้ยง อาจารย์เด่นชัย วงศ์สามารถผู้ประสาทวิชาในเรื่องการลองการล่ำผู้สั่งผู้สอนในเรื่องการลองการล่ำพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดายกใส่เก่าเท่าใส่หัวสกันคำยกแหลกแหกบานจังสิภาพพี่น้องสิ่งพี่น้องยาวเอาอาจารย์เฮาขออนุญาตเป็นลำผู้ไทยเสนอผลงานก่อน E minor หนึ่งผลงานก่อนหลังจากหันผลสิภาพพี่น้องเตยเนาะนะครับวันนี้ขอบพระคุณทีมงานชอบภาพไปอย่างสูงก็แล้วกันครับ เว้าหน่อยๆล่ำหลายๆ ครับผมเบิดขึ้นเทื่อละบาทร้อยเทื่อก็100 บาท โอ้ยวาสนาวุฒิชัยเดี๋ยวพ่อลอยบ่เนาะบาดนีเนาะ ครั้งที่สอง แล้วพวกเรามาเป็นแบรนด์เด้อมาเนี่ย โอ้ย น้อง น้องละทานผู้ฟังเอ้ย เฮ้ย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  แฟนเอ๋ยแฟนเอ๋ยหันมาฟังดอกทางนี้หมอลำดีสิได้กล่าวผู้บ่าวสาวสำน้อยมาฟังคอย สิโอ ลำละนะ เจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย แฟนเอ๋ยแฟนเอ๋ยกรรมของคนมันวนเกี่ยวหนทางเที่ยวมีหลายแบ่งเกิดเป็นคนขาดแบ่ง แห้งน้อยสิคอยทนนับตั้งแต่เริ่มต้นดันดนเที่ยวจหาลำจากปากกรรมหรือเวนจังได้เป็นแนวนี้ได้หลายปีบ่ทันพ้นมุงเป็นเทิงแต่เริ่มโอเป็นน้ำคนบ่โกคือมีโซ มาทวง คอละน้ำเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย แฟนเอ๋ยแฟนเอ๋ยจักอีหยังกะดอพอแต่ผู้จะมาลวงหรือว่าดวงบ่ทันมีจังเล่นหนีบ่ทันพ้นคนใดเดสิมาอยู่คอยสู้ให้มุมฟังเหลือความบังเพียงเล็กน้อยโตคอยก็เมื่อยลงผู้อื่นดังปงปงอยู่นำทงนำสวนเพื่อนข้าวนวลสวยใสเรือว่าใดจังดังใดซาดก่อนไปทานสางทางให้คนทองหรือเพิ่นไปซื้อของหรือเพิ่นไปซื้อของหรือเพิ่นไปซื้อของ ถวายให้ ใส่วัดว่าบ่นอเจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย โอ้ย นอ ละสาว เสื้อสีแดงตาสร้างเอ้ย ไม่ได้ส่งผมกับผู้งามเอาบ่โล แฟนเอ๋ยแฟนเอ๋ยเมืองอุบลบ่ทันห่างยังมีทางสิเดินต่อว่าแต่พ่อแม่ทานฉลาดน้อยผู้อ่อยบอนบ่เป็นดาวก็ตามถอนถึงยามนอนมีคนลำขึ้นห้านลำมีผู้ยองสิยืนร้อง แม่นบ่ นี่เจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย ขึ้นหันลำมีผู้ย่องสิยืนร้องเป็นบอนี่ครับ ลำผู้ไทยฝากสื่อฝากเสียงกับพี่กับน้องพี่น้องเฮ็ดพึ่งน้องกามพี่น้องอำเภอราศีสไล นะครับพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่มาฟังลองฟังลำวุฒิชัย วงศ์สามารถฝากเป็นลูกในบ้านบ้านในสวนจากคนในให้เอิ่นพ่อเอิ่นแม่พ่อให้ลูกได้สวงใจครับเมื่อนี้ลำดีบอดีถือว่าเป็นลูกเจ้าหลานเจ้านะครับกระดาษเวทีเบิร์ดสุขุสุคนครับเอาอาจารย์เอาหามาลงสักการมานี่พาพี่น้องเตยชักสีหาผลงานก่อนนะครับคนละยกคนละสาวกับสาวหมอลำอุ้งอิงนันทินาพิมมาสี นะครับฝากพี่ตอนน้องยกแรก